สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของไพ่ความเงียบนะ การกลับมานิ่งในตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมารักในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่10เหรียญความมั่นคง ความมั่งคั่ง เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณนะ เป็นไพ่แห่งความหวังถึงเรื่องอนาคต เป้าหมายในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นี่คือการที่การเดินทางหรือความมุ่งมั่น หรือความกระตือรือร้นในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเป็นพลังงานการ active ตัวเองในช่วงนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม ที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขานะ มีพลังงานไพ่ผลวิบากกรรม Judgment เนี่ยคือการกระทำผลแห่งการกระทำมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วนะ มีพลังงานของไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มีพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Wands คือพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะลืมกับอดีตที่ผ่านมา เริ่มต้นโอกาสดีๆให้กับตัวของคุณเอง มีพลังงานของไพ่ The Temperance ความผูกพัน ความผูกมัดสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดการที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึกมีพลังงานไพ่ความผูกพันสองถ้วยเป็นพลังงานการที่มองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆ โอกาสให้แก่กันและกันก็ได้นะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจในเรื่องความรักอีกแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ ในตัวของคุณก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ The High Priestess นะครับมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับหรือการที่ไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือการที่ศึกษาปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะการที่มีพลังงานการที่มีคนที่ตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณความคิดถึงคุณอยู่ด้วยก็ได้มีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานของไพ่หลังจากที่คุณเลือกเส้นทางเดินที่แตกต่างไปวันเวลาและสิ่งต่างๆกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณหวังห้วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงในตัวของคุณนะครับมีพลังงานการที่การรวบรวมพลังงานบวกในตัวของคุณเองการปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความเป็นอิสระในตัวของตัวเองนะมีพลังงานของไพ่แอนจิตนะครับเป็นพลังงานการที่การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณการเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเองชัยชนะและความสำเร็จที่รอคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดถึงเขาคิดอะไรอยู่มีพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหาในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่ยังหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์อยากเดินหน้ากลับมาทักทายในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือมีพลังงานการที่ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีพลังงานการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือการที่มีคนอื่นดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของไพ่ชาวธาตุดินกันพฤษภมกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของไพ่3ไม้เท้านะเป็นไพ่แห่งการที่คุณมีแบบแผนคุณวางแบบแผนในตัวคุณเองอยู่อย่างเสมอหรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะมีการขยับขยายในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน Page of Cups เป็นพลังงานของไพ่ความน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณเป็นฝ่ายที่ดูแลเขาเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขาแต่เขาคนนั้นก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาในวันหนึ่งที่คุณกลับมานิ่งในวันหนึ่งที่คุณกลับมาดูถึงสถานการณ์เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในปัจจุบันคุณได้ทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนความมีเสน่ห์ในตัวคุณเองความโดดเด่นในตัวคุณเองหรือการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักหรือมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นห้วงแห่งความรักกับคุณนะครับมีพลังงานการจับได้หรือมีพลังงานการโป๊ะแตกหรือเป็นพลังงานความรู้สึกที่มันมาจะเคยผิดหวังเคยเสียใจมันจะมีความหวาดระแวงกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในตัวคุณเองการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะมีพลังงานของไพ่ Knight of Cups มีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณนะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวัง เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จกับคุณนะมีพลังงานของไพ่ความโดดเด่นนะครับมีพลังงานของไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น กับสิ่งที่เราเคยพยายามทำเพื่อเขา แต่ในสิ่งที่เราทุ่มเทให้ในตอนนี้คุณกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้น คุณเอาใจใส่ในเรื่องอนาคตและเป้าหมายในตัวของคุณเองนะมีพลังงานของไพ่7ดาบนะครับเป็นพลังงานของไพ่การปิดปกปิด หรือการซ่อนเร้นหรือการที่พูดไม่จริง หรือมีคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ กับอดีตที่ผ่านมาทุ่มเทเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดเดทจบเลิกราเพราะไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงความทุกข์ความเสียใจ ความพลัดพรากทุกเส้นทางเดินนี่มีทั้งความทุกข์ความเสียใจ ความพลัดพราก ความผิดหวังหรือการที่คุณจบและเริ่มต้นให้กับตัวคุณเอง Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำ ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า มีพลังงานการปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกันไปก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่5ถ้วย ความเสียดาย หรือคนอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดาย และเสียใจในวันที่ไม่มีคุณที่อยู่เคียงคู่กับเขานะครับ King of Cup นะครับ มีพลังงานของไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์มีคนที่คิดเยอะคิดมากคิดสับสนคิดวกวนยังลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวดีๆที่คุณเคยทำเพื่อเขาไม่ได้มีคนที่รู้สึกถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในวันเนี้ยมีคนที่อดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยเขาอาจจะได้รับผลแห่งการกระทำในตัวของเขาแล้วก็ได้ความทุกข์ทนทรมานใจในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นในตอนที่เขาอยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานการที่กลับมาคิดได้กลับมาตื่นรู้ในวันที่เขาอาจจะกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาถือถ้วยแห่งอารมณ์เขาอยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ชาวกันย์ลัคนากัน The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนหรือคุณไปรับรู้ความจริงกับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้ความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะรู้ถึงคำพูดไม่จริงหรือคำพูดโกหกของเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานการที่สิ้นสุดในตอนเนี้ยคุณอาจจะปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าที่มันผ่านไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Magician คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวเป็นคนที่เรียนรู้อย่างตลอดเวลาในตัวคุณเองเป็นคนที่รักการเรียนรู้หรือการที่คุณมีการเรียนรู้หรือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามมามากพอแล้วเป็นฝ่ายเราที่ถอยออกมา แต่ตอนนี้คุณจะดูถึงคนคนหนึ่งวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมันเหมือนยังมีความผูกพันมันยังเหมือนยังมีความผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาเปลี่ยนแปลงเสมออดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับมีพลังงานของไพ่10เหรียญเขาอยาก คิดว่าคุณกับเขาคืออนาคตด้วยกันคือความมั่นคงในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณสร้างอนาคตหรือการเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานการ move on ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะพายเรือหรือการที่สู้อยู่ตามลำพังไม่เหมือนในวันนั้นที่มีคุณอยู่เคียงข้างคุณคอยให้กำลังใจเขาคุณคอยให้คำปรึกษาแก่เขาคุณทำทุกๆอย่างเพื่อเขานะครับมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ความเข้มแข็งได้ทหารตำรวจได้มีพลังงานของไพ่ The Chariot เนี่ยคือคนที่เคยอดทนเป็นคุณที่เคยอดทนทำเพื่อเขาเป็นคุณที่เคยทุ่มเทให้กับเขามีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งเสียดายโอกาสเสียดายสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขามีคนที่ยังรอคอยคุณอยู่เขายังเฝ้ารอเขายังรอคอยในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเจ็บปวดกับการกระทำของเขามันเหมือนกับความรู้สึกที่มันน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำมีคนที่อยากกลับมาเอาใจคุณหรือการกลับมาขอร้องอ้อนวอนในความรักในความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะเป็นการที่เขาจะเอาใจคุณทุกๆอย่างก็ได้นะมีพลังงานการเรียนรู้หรือ The World เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือเป็นไพ่แห่งการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าคุณน่ะคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้ว่าคุณคือคนห่วงใยว่าคุณคือคนที่มีความเอาใจใส่กับเขานะคือการที่ยังมีความผูกพันสองถ้วยเนี่ยคือความผูกพันที่ยังเห รักคุณอยู่นะในตอนนี้เขายังรู้สึกถึงความอยากกลับมาพูดถึงเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับความตั้งใจเหมือนการที่ในตอนนี้มีคนที่จะกลับมาพิสูจน์ในการกระทำของเขานะครับมีพลังงานไพ่ The Fool นะ The Fool เนี่ยคือคนที่อาจจะคบไปเรื่อยหรือการรักไปเรื่อยหรือมีคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณหรือในตอนเนี้ยในเป้าหมายชีวิตเขาในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเหมือนเขาขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปในอนาคตก็ได้นะมีพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังงานการตื่นรู้หรือเข้ามาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้นะให้คุณให้โอกาสกับเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายคิดเยอะคิดมากคิดสับสนคิดวกวนคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆในตอนนั้นที่คุณอยู่กับเขาในความที่เราเคยช่วยเหลือกันเราเคยไปด้วยกันเราเคยทุ่มเทให้แก่กันนะมีพลังงานไพ่ห้วงแห่งความรักหรือการอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณคุณคือโอกาสคุณคือสิ่งดีคุณคือสิ่งที่เขาทำให้โอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือไปก็ได้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษขอโอกาสหรือการกลับมาขอโทษครั้งเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษกับสิ่งที่เขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ ทิ่มแทงใจคุณก็ได้นะมีพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอกันนะในตอนนี้คุณจะดูถึงการที่ความช่วยเหลือกันหรือการที่เอาใจใส่กันการกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือการทุ่มเทกันเหมือนเดิมนะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์มีพลังงานของไพ่ The Hanged Man นะครับความทุกข์ทนทรมานในตอนนี้เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ก็ได้นะเขายังเหมือนกับการที่เป็นฝ่ายเขาที่ติดแงกเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยแก้ไขกับปมกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อมามีพลังงานของไพ่ The World นะครับเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้หรือการที่สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่แอบสืบแอบส่องอยากทักทายเขาก็ยังแอบสืบส่องคุณอยู่นะเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่แอบมองคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่สองไม้เท้าเขาอยากที่จะมีความหวังถึงเรื่องอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีแบบแผนมีเป้าหมายด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่ The Magician คนที่มีพลังงานของไพ่ The Magician นี่คือการที่ในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นหรือการวนกลับหรือการหวนคืนหรือคนคนนี้ที่กลับมาพูดคุยกับคุณคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่9ถ้วยในวันเนี้ยที่ไม่มีคุณน่ะเหมือนทุกๆอย่างมันขาดหายไปในความรู้สึกของเขามันเหมือนกับการที่มีคุณที่คอยเติมเต็มมีคนที่คอยห่วงใย กับในวันนั้นที่เขาคิดถึงคุณอยู่ในตอนเนี้ยเขาอาจจะกลับมาหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์เสียดายโอกาสที่คุณเคยมอบให้เขาในโอกาสที่คุณจะมอบให้เขาอีกคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือการพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงการกระทำของเขาคุณรู้ถึงความรู้สึกของเขาคุณรู้ถึงแม้กระทั่งคำพูดไม่จริงหรือคำพูดโกหกของเขาด้วยก็ได้หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนถ้ากลับเข้ามาคราวเนี้ยคุณจะดูถึงความชัดเจนหรือการกระทำของเขาซะมากกว่าเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินหน้ากลับมาทักทายเขาอยากเดินร่วมเส้นทางเดียวกับคุณเขาอยากทำในทุกๆเรื่องราวที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขานะครับ เขาอยากกลับมาสร้างอนาคตกับคุณอีกนะการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตการที่เหมือนกับการที่มีความมั่นคงในความรู้สึกนะมีพลังงานของไพ่สามดาบในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่หวงแหนหรือการที่จะกลับเข้ามาเขาก็กลัวว่าคุณไม่ให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หรือคนที่มีอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนก็ได้มีคนที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานของไพ่10ถ้วยความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบครัวเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณเขาอยากกลับมาทำทุกเรื่องราวที่มีคุณนะมีพลังงานของไพ่ใน7ถ้วยนะครับโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองหรือมีคนที่คิดถึงความหวังคิดถึงความฝันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยเคยมีความฝันเคยมีความหวังด้วยกันมีพลังงานของไพ่ Judgment ผลแห่งการกระทำนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำที่เขาทำผิดไปนะมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหนึ่งเหรียญโชคดีสิ่งดีการปรับความเข้าใจการเริ่มต้นใหม่นะครับมีพลังงานของไพ่9ดาบนะ9ดาบคือพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ เหมือนในตอนเนี้ยเขาจะกลับมาพยายามเขาคิดถึงทุกเรื่องราวต่างๆที่มีคุณที่อยู่ร่วมใช้ชีวิตกับเขาก็ได้นะมีพลังงานการที่เขาจะกลับเข้ามายอมทำทุกวิธีทางเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่ของ8ไม้เท้านะ8ไม้เท้าคือความมั่นใจนะในตอนเนี้ยคุณอาจจะยังลังเลอยู่คุณยังไม่มั่นใจกับเขาในสิ่งที่เขาพูดมาก็ได้นะเพราะกับสิ่งที่เขาพูดเขาอาจจะเคยผิดคำพูดกับคุณไม่รู้แต่กี่ครั้งแต่ตอนนี้คุณจะดูถึงการกระทำของคนคนหนึ่ง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นไพ่แห่งการที่คุณกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่ห่วงใยเขาคุณเป็นคนที่อุปถัมภ์หรือคอยเกื้อกูลแก่เขาก็ได้นะเหมือนในความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นทำให้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ก่อนคุณเคยตามเขาคุณเคยง้อเขาคุณเคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาแต่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะมาทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะดีไฮพิเทศความว้าวุ่นความหงุดหงิดคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่เขาจบกันออก เขาจะจบจากคุณออกไปในตอนนี้มีคนที่รู้สึกแล้วว่าความโดดเดี่ยวหรือความทุกข์ทรมานในวันที่ไม่มีคุณเป็นยังไงนะเหมือนเขาอยากกลับมาเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการเรียนรู้กับคุณนะมีไพ่พลังงานความอบอุ่นหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นนะครับมีพลังงานของไพ่4ถ้วยนะความเบื่อนะครับมีพลังงานของไพ่6เหรียญนะครับการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือความเอาใจใส่ความห่วงใยนะมีพลังงานของไพ่คิงเหรียญนะครับมีพลังงานของไพ่9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะคุณเป็นอิสระในตัวของคุณเองนะตอนนี้คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างมีความมั่นคงทางด้านการเงินมีทรัพย์สินเงินทองในตัวคุณเองเป้าหมายแห่งชัยชนะความสำเร็จความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ The Emperor นะครับมีพลังงานของไพ่คนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาเรียนรู้เหมือนการเรียนรู้ระหว่างคุณมันต้องใช้เวลาแห่งการเรียนรู้และการเริ่มต้นกันใหม่นะมีคนที่อยากกลับมาง้อขอคืนดีนะครับของชาวธาตุไฟนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ